สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ Taew จะพามาชมหิมะจ้า มื้อนี้ตื่นเช้ามามีหิมะตกจ้า แต่ว่าตื่นสายจ้าพี่น้อง หิมะก็เกือบละลายจ้า นี่จ้า อยู่นำหญ้า ติดลบหนึ่งองศาจ้า Taew จะพามาเบิ่งจ้าว่าเวลาหิมะตกผักเฮาอยู่จั่งใดจ้า อันนี้เป็นผักชีของเฮาจ้า นี่ผักกะ ผักกะบ่ได้ตายจ้า ถ้าเป็นหิมะแบบนี้จ้า พอละลายเดี๋ยวผักเพิ่นก็คืนมาจ้า แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่อยากเสี่ยงอยู่จ้า ถ้าเป็นแบบน้ำแข็งแม่คะนิ้งแบบนั้นนี่คือแบบผักของเฮามีโอกาสตายจ้า แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งแบบนี้ พอละลายมากะเขียวกลับมาเขียวคือเก่าจ้า นี่จ้าผักสลัดของเฮา น้ำแข็งปกคลุมก็ยังสวยๆเลยจ้า เป็นตากรอบอยู่เด้เนาะ แข็งเลยล่ะจ้า <laughs> ผักขึ้นฉ่ายของเฮาจ้าพี่น้อง โดนน้ำแข็งปกคลุม นี่ผักสะระแหน่ของเฮาจ้า ไก่ ผักสะระแหน่ปลูกอยู่ข้างคอกไก่เลยจ้า อันนี้เป็นต้นไผ่จ้าพี่น้อง ต้นไผ่กับหิมะ สวยๆเลยจ้า เกล็ดละเอียดละเอียดสวยๆ ผักสลัดที่อยู่ในบ้านกระจกจ้า ที่ Taew ปลูกไว้ในกระถางก็ยังโอเคสดชื่นจ้า ข้างนอกเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะจ้า หนาวหนาวจ้าพี่น้อง อากาศติดลบหนึ่ง อันนี้ต้นผักเคลของเฮาจ้า โดนปกคลุมด้วยน้ำแข็งจ้าพี่น้อง <laughs> ทนคัก ทนหนาวคักจ้า อืม น้ำแข็งหิมะ ใบสะอาดสวยๆเลยจ้าผักเคล โอเค มื้อนี้ Taew ก็พาพี่น้องมาชมความหนาวความเย็นจากประเทศเบลเยียมจ้า ขอบคุณการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า